อัปเดตข้อมูลของ อุลตร้าแมนDecker บทสุดท้าย การเดินทางสู่อนาคต สวัสดีครับผมการจากสถาน Ultra Anime คลิปนี้ก็ จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ภาคพิเศษของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ ที่ไปล้วงข้อมูลมาจาก โปรเฟสเซอร์คิบิรุสล่ะนะครับ ซะที่ไหนกันล่ะ ก็ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจอุลตร้าซีโร่ไฟด้วยนะครับ นี่ทางละ เรื่อง ส่วนเรื่องราวในภาคนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับตัวละครใหม่อย่าง ชารารี่ ดีนัสผู้ที่แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนดีนัส นี่ก็เหมือนจะเป็นการพบกันครั้งแรกของเธอกับพวกคาตะแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ความสามารถของชารารี่เองก็ มีพลังเกี่ยวกับเทเลพาธีสามารถสื่อสารกับพวกพืชหรือว่าสัตว์ได้อะไรประมาณนี้ เธอแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนดีนัสด้วยการใช้ อุลตร้าดีฟัชเชอร์ซึ่ง รูปร่างก็เหมือนกับที่คาตะใช้เลย แล้วจากในตอนเอา แล้วจากในตอน อวสานของเด็กเกอร์เนี่ยก็ ดีฟัชเชอร์ก็เหมือนจะหายไปด้วย แล้วดูเหมือนว่าการแปลงร่างด้วยดีฟัชเชอร์เนี่ยจะ แปลงได้ทีละคน หรือเปล่านะ เพราะในตัวอย่างเขามีฉากสู้แบบคู่กันนะ หรือจะบอกว่าหลังจากที่ดีนัสสู้ไม่ได้เนี่ยก็ให้คาตะกลับไปสู้เหรอ ส่วนความสามารถในการต่อสู้ของอุลตร้าแมนดีนัสเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ดูเหมือนว่าจะต่ำพอสมควร แต่ก็ชดเชยด้วยการใช้ การ์ดสัตว์ประหลาดช่วยแหละนะครับ ซึ่งการ์ดสัตว์ประหลาดที่เอามาใช้ก็จะมี การ์ดของกากิใช้ ใช้ สร้างบาเรีย พลังของเบมซาใช้ในการเคลื่อนย้าย ข้ามมิติอะไรประมาณนี้ การ์ดของแซนเดรียส มีพลังในการสร้าง พายุที่รุนแรงได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ การ์ดเคียววีมใช้เพิ่มพลังลูกท่าลูกเตะอย่างต่อเนื่อง ส่วนการ์ดของเซตตันก็ยัง มีข้อมูลบอกเอาไว้แล้วนะครับ ก็ยังเป็นความลับอยู่ แหละนะ นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าพลังของการเซตตันจะใช้ทำอะไร ล่ะนะ ก็ลืมไปข้อมูลของอุลตร้าแมนดีนัสสูง 55 เมตร น้ำหนัก 45,000 ตัน ส่วนฝั่งตัวร้ายก็จะมี ชาดาวโซโซกิก้า โปรเฟสเซอร์ กีเบรุส ดูเหมือนว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่สนใจในพลัง สนใจในพลังจิตอันเข้มแข็งของชาวโลกที่สามารถต่อสู้กับโซเฟียได้แต่ เป้าหมาย ที่แท้จริงก็ยัง คงเป็นปริศนาอยู่แหละนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นคนที่ คอยบัญชาการ กลุ่มของมนุษย์ต่างดาวที่จะ มารุกรานดาว โลกอะไรประมาณนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเข้าถึงหน่วยกัสเล็กได้ด้วยแล้วนะครับ แต่ก็โชคดีที่ ดีดัสมาช่วยเอาไว้แล้วนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวของ Professor กี ตัวของ Professor กีเบรุสเนี่ยก็ ยังสามารถแปลง ยังสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดกีกาโลโคซ่าได้อีกด้วย ทำไมมี แต่ชื่ออ่าน ทำไมช่วงหลังนี้มีแต่ชื่ออ่านยากไง สูง61 เมตร น้ำหนัก4,800 ตัน ก็ดูจากข้อมูลก็นอกจากความแข็งแกร่งแล้วก็ ยังมีความฉลาดของโปรเฟสเซอร์กีเบรุสอยู่ด้วยนะครับ แต่ดูจากดีไซน์ที่เห็นในตัวอย่างแล้วก็รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยสวยยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ละนะ ตัวมาเธอร์สเปียร์ซอรัสดูจะที่เป็นรัฐว่าดูจะสวยกว่า นอกจากนั้นกลุ่มของ มนุษย์ต่างดาวที่มาบุกที่เป็นกลุ่มของ Professor กีเบรุสเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากซีรีส์อุลตร้าเซเว่นที่ เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน ทั้งนั้นแหละนะครับ ส่วน เนื้อหาเต็มๆของเรื่องนี้จะเป็นยังไงแล้วเป้าหมายของ Professor กีรุสคืออะไรกันแน่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แล้วนะครับ เรื่องภาคนี้ก็จะฉายในวันที่ วันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้แล้วล่ะนะ ส่วนในไทยก็เหมือนจะเข้าโรงวันที่ เฉพาะ25 26เนาะ ก็ถ้ามี โอกาส ได้ดูเมื่อไหร่ก็คงจะได้มารีวิวให้ฟังกันละนะ เอาละคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับชวัส